ไก่ใต้น้ำนะครับผม วันนี้ตากล้องนะครับ เป็นคนสับไก่ครับผม สุดเย็ก เย็ก เอาลงแล้วนะครับทำการ เอาอันนั้นมันซื้อเมื่อกี้นี่ครับ เจ๊กแล้วครับ สุดเย็กเรามารอดูกันนะครับ เสร็จแล้วครับผมไก่ใต้น้ำสุดเย็ก